กระดาษ เอ สี่ กระดาษที่เด็กๆใช้อ่ะขอให้มีพื้นผิวที่หนาหน่อยนะ ยี่ห้อ Double A สามารถใช้ได้นะคะ หนาอยู่ค่ะ <laughs> ไม่ไม่มีสปอนเซอร์นะคะ ต่อไปนะคุณครูให้เอาเป็นกรรไกรมาด้วย กรรไกรที่คุณครูเลือกใช้ก็คือกรรไกรเด็กปลายมนแบบนี้ จะได้ไม่อันตรายนะคะ ปลายของมันจะมนมน แล้วก็จะมีสีค่ะ คุณครูเอามาทั้งสองแบบเลยทั้งสีน้ำที่เป็นลักษณะเป็นหลอดแบบนี้นะคะ กับเป็นสีน้ำที่เป็นขวดโปสเตอร์แบบนี้นะคะ เด็กๆเตรียมมาเหมือนคุณครูหรือเปล่า ถ้าใครใช้สีน้ำที่เป็นขวดแบบนี้ต้องมีพู่กันด้วยนะ ไม่งั้นเราจะตักสีออกมาไม่ได้นะคะ
คุณครูค่ะหนูก็มีนะคะเนี่ยค่ะ
ค่ะ นี่เดี๋ยวโชว์นี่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 
มีนะคะ
palette เขาแน่นมากเลยอ่ะ
คุณครูฟ้าหนูก็มีนะคะ
ของน้องเซนอันนี้ของน้องนานา
หนูก็มีนะ
ว้าวเป็นแบบสีน้ำโปสเตอร์นะคะ
คุณครูฟ้า คุณครูคะหนูไม่มีพู่กันอ่ะ
หนูไม่มีพู่กันแล้วหนูเลือกใช้เป็นสีอะไรอะคะ ถ้าเป็นสีเป็นหลอดก็บีบได้เลยค่ะ นี่เป็นหลอดเหมือนคุณครู
หนูใช้เป็นสีนี้อะค่ะ เนี่ยหนูใช้เป็นสีนี้อะ
ไหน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 นะ ขอดูหน่อยนะคะ
สีนี้อะแล้วก็สีนี้อะค่ะ
อ๋อ
เป็นไรลูกไม่เป็นไร
อ่าหนูมี cotton bud ไหมเอ่ย
คุณครูครับคุณครูครับอ๋อมีค่ะมีครับบัตรอยู่
ถ้าสมมติไม่มีพู่กันน่ะ cotton bud ก็สามารถ แคะมันออกมาได้นะคะ
ดูห้องครับค่ะคุณครูครับ
ครูครับ
ครับน้องพุธ
ดูดี
โอ้ สุดยอดเลยน้องพุธน้องพุธเป็นสีแบบนี้นะคะ เป็นหลอดๆแบบนี้เหมือนคุณครูเลย เยี่ยมยอดที่สุด
ไม่ได้ซื้อมาก็มี
เยี่ยมค่ะ ทุกคนพร้อมเนาะเอาดีของน้องฟอย
อ่านไม่อาจะ
เยี่ยมค่ะ ของน้องฟอยเป็นแบบกระปุกเล็กๆ
ไม่บัตรลูก
เปิดฝาปิดฝาได้แบบนี้ เยี่ยมค่ะ
ยาใส่
ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้ใช่สีอะคริลิกไหมน่าเหมือนที่ครูฟ้าเคยระบายสีผ้าใบก็จะเป็นสีแบบนั้นอ่ะนี่ของน้องไทยๆ
มามา เดี๋ยวมันลุก
อ้าวเป็นกล่องเปล่าแล้วสีน้องไทยๆหาย
นั่งมา
อ๋อคุณพ่อเขาเอามา
อืม
ผสมลงไปตรงนี้แล้ว ไม่ต้องผสมน้ำมากนะคะ เพราะว่าเราจะทำการ พับแล้วก็ลูดสีนะคะ สีต้องมีเนื้อสีที่หนึบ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 เหนียวเหนียวอะค่ะ ถ้าเราไปผสมน้ำจนละลายหมดแล้วมันจะยากนะคะ
เหนียวเหนียว
แล้วกระดาษมันก็จะเปียกด้วยค่ะ อ้าวน้องไอติมหลุดค่ะรับ
ก็รอให้มันแห้งก่อนสิ
ค่ะ นี่ เนี่ยเวลามาโรงเรียนอ่ะเด็กๆต้องใส่เอี้ยมแบบนี้เพราะว่าเด็กๆทำงานศิลปะแล้วมันจะเลอะชุดนักเรียนได้นะคะ
โอเคไปซ้ายก็
เห็นไหมคะ อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มทำขั้นตอนแรกกันเลยนะคะครูปั๊บเปลี่ยนกล้องก่อนนะคะ
ป้าครับ
หนาวไหมลูก
ค่ะ
ผมผมไม่มีสีน้
หนูไม่มีสีน้ำ
ผมว่าหนูอันนี้น่าจะสวย
อ้าว กิจกรรมนี้ต้องใช้สีน้ำมาลูก หนูไม่มีจริงๆเหรอคะแล้วเวลาน้องโยชิเรียนเรียนกับคลิปวิดีโอของโรงเรียนนะคะน้องโยชิ น้องโยชิใช้อะไรอะลูก
ไม่รู้
หรือว่าน้องโยชิลืมหยิบมาวันนี้ ผู้ปกครองคะผู้ปกครองที่
แม่แม่ผมยังไม่ได้ซื้อมาครับ
ดูแลน้องโยชิค่ะเตรียมสีให้น้องเลยค่ะ
แม่ผมยังไม่มีแม่แม่ผมแม่ผมยังไม่ได้ซื้อไปครับ
เออเหมือนคุณตากำลังจะเดินไปหาให้แล้วนะคะสีน้ำค่ะ ไม่เป็นไรนะคะน้องโยชิเดี๋ยวรอสักครู่นะคะเหมือนคุณฟ้าจะเห็นคุณตาเดินไปหยิบมาแล้วค่ะ
นี่นี่นี่คุณยายผมครับ
อ๋อคุณยายคุณยายโทษทีค่ะคุณยายนะคะ อันนี้คือกระดาษ เอ สี่ ค่ะเด็กๆเด็กๆพับครึ่งก่อนวิธีการพับเหมือนพับผ้าเลย
ว่า
เอามุมทั้งสองข้างนะคะให้มาเสมอกันค่ะแบบนี้ แล้วก็เอามือนะคะ รีดกระดาษให้เรียบตรงนี้ค่ะขั้นตอนแรกเราต้องพับครึ่งกระดาษก่อน พับพับหรือยังเอ่ย
อ้าวจบ
พับแล้วนะ
ได้แล้ว
เราก็จะกางออกมาแบบนี้
เก้าอ่ะ อ่า
เราจะตัดค่ะ
ไม่มีสมุดเลยอะ
ตัดครึ่งเพราะว่าคุณครูจะใช้แค่ครึ่ง
ตัด
เอ สี่ ก็พอคุณครูไม่ใช้ถึงเต็ม เอ สี่ นะ
ค่ะ
รู้จัก
ห้าม
เราก็จะทำการตัด
หนาว
ครึ่งกระดาษให้ออกมาเป็น
เนี่ยที่เราพับอ่ะ
สอง ชิ้นแบบนี้แล้วเราจะใช้แค่ชิ้นเดียว โอ้ชิ้นนี้ไม่สวยชาชีเราจะใช้แค่ชิ้นเดียวพอ
เก่งมาก
เด็กๆใช้กรรไกรระมัดระวังด้วยนะคะ
ให้กำลังใจนะคะ
ค่ะ ค่อยๆตัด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 กระดาษออกให้เป็นครึ่งหนึ่งแล้วเราจะใช้แค่ครึ่งเดียว นี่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 ดูดูดูคนนี้เขากำลังตัดอยู่นี่สุดยอด ตัดเก่งมาก ไหนดูสิคะใครตัดเสร็จไปแล้วบ้าง
ไหนโชว์กันว้า
ว้ายเยี่ยม
อ่ะน้องเซนเสร็จแล้วน้องมิลินอ๋อน้องเซนตัดหรือยังลูก
น้องเซนยังไม่ได้ตัดเลยนี่คะน้องเซนตัดให้มันเป็นครึ่งหนึ่งก่อนพับครึ่งอ๋อตัดแล้วตัดแล้วเมื่อกี้แอบเห็น
อ๋อตัดแล้วค่ะ
เก่งไหม
อ๋อตัดแล้วตัดแล้ว จากนั้นเราก็พับครึ่งค่ะ เราตัดครึ่งมาแล้วเราก็พับครึ่งอีกเหมือนกันทีนี้เราจะมาพับสีแค่ครึ่งนี้เนี่ยค่ะครึ่งเล็กๆเนี่ย พับครึ่งนะคะแล้วก็กางออก สังเกตเห็นรอยยับตรงนี้ สำคัญมากรอยยับนี้จะเป็นตัวแบ่งกึ่งกลางให้เรารู้ว่าเราจะหยดสีอยู่ตรงไหนแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ อุ๊ยมีคนดื่มน้ำเพิ่มพลัง ได้หรือยังเอ่ยพับครึ่งหรือยังเอ่ยพับครึ่งเสร็จแล้วกางออกค่ะ ไหนดูซินี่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  น้องนิรินพับครึ่งเรียบร้อยแล้ว น้องปูนเลขที่สิบสองก็พับครึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ
เด็กเขียว
น้องไอดินคะพับครึ่งหรือยังเอ่ยน้องชะเอมพับครึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ เยี่ยมสวยงาม ต่อไปนะคะหยิบสีขึ้นมาค่ะถ้าเราเลือกใช้เป็นสีเป็นหลอดแบบนี้ก็ง่ายมากๆเลย แค่หมุนนะคะหมุนฝาออกถ้าเป็นหลอดนะ แล้วอย่าลืมถ้าสีใหม่เนี่ยมันยังไม่โดนเจาะรูง่ายมากเอาฝาของมันเนี่ย เจาะรูค่ะให้ทะลุเลย จึ๊ก จึ๊กลงไปเลย แล้วสีนะคะก็จะสามารถใช้ได้แล้วเพราะว่านี่ไงถูกเจาะแล้ว ผู้ปกครองช่วยก็ได้นะคะขั้นตอนเจาะรูสีเนี่ย อันนี้ก็คือเป็นสีที่ใช้เป็นสีหลอดนะคะจะง่าย แต่ถ้าใครเลือกใช้เป็น สีที่เป็นขวด แบบนี้ ต้องใช้อุปกรณ์ช่วยก็คืออาจจะเป็นพู่กัน มาช่วยตักสีออกมา จิ้มไว้ที่กระดาษหรือว่าอาจจะใช้เป็นบางคนไม่มีพู่กันอาจจะเป็น ใบคัตเติ้ลบัดหรือว่าไม้ตะเกียบอะไรก็ได้ค่ะที่มันสามารถ ขุดสีออกมาแล้วก็เอามาแปะลงไปบนกระดาษได้นะคะ อ่ามาลองดูนะ เวลาเด็กๆบีบสีอ่ะ พยายามให้มันชิด ขอบตรงนี้ค่ะแกนกลางให้มากที่สุดนะคะเพราะว่าให้เด็กไปบีบเอาตรงปลายๆตรงเนี้ยแล้วเวลาเด็กๆพับแล้วเด็กๆรีดอ่ะมันจะแลบออกมาเลอะโต๊ะนะคะเพราะฉะนั้นนะคะบีบให้มันอยู่ใกล้ๆกับตรงนี้ค่ะ
ตรงกลางใช่ไหมคะ
ตรงกลางใช่ค่ะตรงสันตรงกลางตรงเส้นกลางที่เป็นรอยพับอยู่ บีบแค่ฝั่งเดียวก่อนแล้วเรามาดูกันซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราพับกระดาษทับมันลงไปแล้วเราก็เอามือนะคะ ค่อยๆรีดกระดาษนะคะ ค่อยๆรีดกระดาษ เหมือนใช้เตารีดรีดผ้าแล้วก็เอานิ้วของเราใช้เอามือไปถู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 ที่กระดาษนะคะ
เหมือนเอามือไปถู
แบบนี้แล้วเราลองกางดูสิ สุดยอดเลยตอนแรกคือว่าจุดอยู่ตรงเนี้ย รีดไปรีดมาอุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะเหมือนกลายเป็นผีเสื้อตัวน้อยอ่ะน่ารักมากครูฟ้าเปลี่ยนสีดีกว่า เอาสีอื่นบ้างถ้าเด็กๆเริ่มทำเลยเนี่ยขอดูหน่อยสิอุ้ยน้องชาแอมอู้ ของน้องชาแอมสวยมากเลยอ่ะเด็กๆดูสิ
พี่พี่พี่หนูมาอีกแล้ว
ทำไมมีเขามีแบบสีเข้มสีอ่อนมี สวยมากเลยเขาผสมน้ำแน่ๆเลยอ่ะ
พี่พี่หนู
สวยมาก
พี่หนูพี่หนูมาอีกแล้วค่ะ
โอ้พี่มาอีกแล้วเอาเขาใช้สีเป็นหลอดเหมือนครูฟ้าเลย สุดยอด ไหนดูของคนอื่นบ้างสิ
คุณแม่ขอใช้สี
มีอีกไหมอ๋อเขากำลังทำกันอยู่อ่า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  โอเค ต่อไปนะครูฟ้าจะเปลี่ยนสีแล้วนะครูฟ้าอยากได้สีอื่นบ้างสีเหลือง เดี๋ยวครูฟ้าจะลองทำกับขวดสีโปสเตอร์ให้ดูว่าทำยังไงนะ เอาสีเหลืองนะ พู่กันพู่กัน เด็กๆพู่กันจิ้มสีออกมาแบบนี้แล้วก็เอามาจุดแตกไว้ตรงกระดาษแบบนี้ จากนั้นนะ ให้เด็กๆทำเหมือนเดิมเลยค่ะพับกระดาษค่ะ
ครูว่าครับของหนูเป็นค้างคาว
อะอะอะไรนะคะ เมื่อกี้ใครว่าอะไร
เป็นค้าง ครับ
กำลังทำอยู่เหรอคะ
ทำสิ
อ้าวพับค่ะ เหมือนเดิมพอพับเสร็จแล้วเอามือนะคะรีดรีดรีดให้กระดาษเรียบๆนะคะก็คือรีดสีที่เราแตะไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ให้มัน แบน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 ไปกับกระดาษ ไหนกางออกดูซิจะเป็นยังไงบ้าง โอ้โห ฟ้าทำออกมาเหมือนเดิมเลยอ่ะ วิต่อกันแล้วตัวอะไรเนี่ย ไหนขอดูของคนอื่นบ้างว่าจะออกมาเป็นอย่างไร นี่ดูของน้องโมนา ของน้องโมนาออกมาเป็นตัวอะไรคะน้องโมนาไหนลองยกชูให้ดูหน่อยค่ะ ว้าว อุ้ยเหมือนมีตาสองตาแล้วก็เป็นหนวดอ่ะใช่เป็นปากค่ะแบบน่ารักอ่ะน่ารักจังเลยค่ะ นี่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 สิงหาเหมือนไอติมมาก โอ้ย สวยอ่ะสวยมากค่ะ
สีอื่นไหม
ของสิงหาสวยมาก
ก็มี
เฮเซลดูของเฮเซลสิ
แล้วตรง
อุ้ยเฮเซลก็สวยอ่ะไม่ได้แล้วครูฟ้าไม่ยอมนะคะเดี๋ยวครูฟ้าต้องไปทำของตัวเองออกมาให้สวยๆเหมือนของเด็กๆก่อนนะคะไม่ยอมค่ะ ไปค่ะไปต่อ
ไหนคิดตรงไหนเร็วๆ
เอาสีอื่นดีกว่า
ตรงตรงใกล้ๆขอบขอบ
เอาสีน้ำเงินบ้างดีกว่า ครูฟ้าเลือกใช้สีแดงสีเหลืองแล้วก็
เร็ว กดกดกดแล้ว
เงินละกัน
และ
กดเบาๆกดเบาๆเพราะว่าหนูไปอยู่น้ำแบบ
เจาะสีก่อนเพราะว่าสียังไม่ได้เปิดนะคะ อ่าเอา ไว้ตรงนี้ดีกว่า นี่
อืม
เอาไว้ใกล้ๆกับสีแดงและสีเหลืองนี่แหละ
ครูฟ้าครับ
ขา
ตอนตอนนี้ของผมมีมีสีแล้วครับ
มีสีแล้วเหรอคะ ไหนไหนโยชิสีมาแล้วเหรอ ใช่ไหมคะไหนคะเอ้ยเย้
บอกโอ้สีมาแล้ว
สีมาแล้ว
สีมาแล้วเพราะฉะนั้นทำได้เลยเพราะว่าตอนนี้เพื่อนๆทำไปกันเยอะแล้วนี่ดูของน้องเฮเซลนี่ เห็นไหมคะน้องเฮเซลก็ใช้สีน้ำเงิน
เอาชมพูชมพูอะไรละ
เลย
อาจจะเอา
ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วนะ เด็กๆก็รอให้สีแห้งนะคะ หรือว่าจะใช้ปากช่วยเป่าก็ได้นะคะ
นี้ตรง
แล้วคุณครูจะให้เด็กๆนะคะนำเสนอว่าเด็กๆทำออกมาเป็นรูปอะไร
ไปปิดพัดลมเลย
รูปอะไร
เอ่อทำรูปดอกไม้
นั่นแหละเดี๋ยวคุณครูจะเรียกถามแล้วก็ให้เด็กๆเล่าให้ฟังว่าเด็กๆทำเป็นรูปอะไรนะคะ
ปิดแปะไง
เดี๋ยวก่อนนะตังว่าผีเสื้อก่อน
อันนี้ของคุณครู ของครูฟ้าเสร็จแล้วครูฟ้าก็จะกางกระดาษไว้แบบนี้นะคะพัด ให้มันแห้ง
มันจะเป็นมันจะเป็น
หนูให้ยายหนูคิดเอง
เป็นอย่างไรบ้าง
รูปอะไรเนี่ย
โอ้จอ
รูปอะไรคะ
เดี๋ยวน้องก็จะวาดการเอง
นี่เป็นรูปอะไรอ่ะเป็นรูปอะไรดอกไม้
มีคนบอกจะวาดก้านเอง
สีฟ้าที่เรา
ทำยังไงที่จำได้ไหม
อ่ะครูฟ้าเสร็จแล้วนะ เด็กๆเสร็จหรือยังเอ่ย
ดีแล้วนะ
เด็กๆเสร็จหรือยังคะคุณครูเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะนำเสนอผลงานของคุณครูแล้วนะ ว่าคุณครูทำอะไร
อุ้ย
ไปหาจานมาใส่อะไรที่
อ้าวครูฟ้าไปใส่ฉากหลัง มาแล้ว ของคุณครูนะคะ นี่ต้องเป็นด้านนี้
ภาพว่าสิงหาจะตั้งชื่อภาพอะไร
หนูจะเหมือนอันนี้มันเหมือนตดอ่ะ
ของคุณครูก็คือ ดอกบัวนะคะ ดอกบัวที่มีเงาสะท้อน ลงมานะคะนี่คือดอกบัวของคุณครูส่วนนี้เป็นเงาสะท้อนลงมา
สาม
เดี๋ยวขอดูของคนอื่นบ้างว่าทำออกมาเป็นรูปอะไร ใครเสร็จแล้วยกมือ
เอา
ต้องถ่ายรูปส่งครูไหมครับครูฟ้า
ช่วยเลยช่วยเลยช่วย
ถ่ายก็ดีนะคะ เพราะว่าอยากจะรู้ผลงาน
มาดูนี่
อ่าอ่าน้องสิงหา น้องสิงหาทำรูปอะไรคะ
รูปอะไรเอ่ยสิงหา
หนูวาดรูปเป็นไอติม
อ๋อ ไอติมรสอะไรคะ ไอติมรสชาติอะไร
รสชาติสับปะรด
รสชาติช็อกโกแลตเหรอคะ
โอ๊ย
มันยังเปื้อนอยู่นะคะ มันยังไม่แห้ง เลือกจับบริเวณที่เป็นกระดาษสีขาว
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยจับนี้จับนี้
ค่ะ
กลางที่เป็นรูปอะไร
ใส่พร้อมๆกันแล้ว
เดี๋ยวเราค่อยตั้งชื่อรูป
โอเค อันนี้คือไอศครีมนะคะ
ครูดู
คนต่อไปมีใครเอ่ยพร้อมพร้อมนำเสนอ
อ่าสิงหาก่อนเดี๋ยวป้าถ่ายรูปก่อน
อ่า น้องฟลอย น้องฟลอย น้องฟลอยทำอะไรเอ่ย
ยิ้ม
ที่ขอดูรูปก่อนนะ
แปลว่าเหมือนอะไร เหมือนอะไรคะ บอกครูได้เลย
มอง
เหมือนอะไร
ผมกินแล้ว
ติมแท่ง
อะไรอะคุณ
ไอติมแท่ง
ดีสิ
อ๋อ ไอติมแท่งอุ้ยสวยมากค่ะน้องฟลอย สวยมากค่ะลูก
อ๋อน้องปอยสวยไหม
ต่อไปน้องปูเลขที่สิบสี่นะคะ
สวยมาก
น้องปุณรูปอะไรลูก
คุณลูกอะไรคะ
แมลงสาบ
แมลง
ที่เป็นรูปอะไร
ยอด
แมลงสาบสีฟ้า
คุณรูปอะไรเอ่ย
แมลงสาบน้องปุณน่ารักมาก
รูปที่ตัว รูปอะไร
รูปอะไร
รูปหม้อวิเศษกับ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 วาน
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ น้องปุณ ต่อไปนะคะ
ฟ้าค่ะ
นี่น้องเฮเซล เฮเซลทำอะไรอะลูก
ใช่
หนูทำหน้าโจ๊กเกอร์แล้วก็ แมลงสาบ
โอ้เหมือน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 จริงๆ ข้างล่างนี้คือหน้าโจ๊กเกอร์ใช่ไหมคะ เหมือนมากค่ะ เก่งมากค่ะ เอาอีกสักคนหนึ่งคนสุดท้ายน้องเชเอม น้องเชเอม น้องเชเอมทำอะไรลูก
ไม่ดอกอะไร
บุคคลสุดท้ายแล้ว
หน้าดอกอะไร ดอกไม้เหรอคะ สวยอะค่ะ สวยมากค่ะ เยี่ยมค่ะ
ไม่มา
แล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ เด็กๆ เด็กๆตัดค่ะ
ที่
ถ้ามันแห้งแล้วนะ ถ้ามันแห้งแล้วอะ
บอกครูที่ว่า
ถ้าแห้งแล้วจะให้เด็กๆตัดค่ะ
คุณครูครับ
ตัดเอามาแปะเอามาแปะในใบงานของโรงเรียนเราค่ะ
เสร็จแล้วครับ
ที่มีให้เขียนชื่อชั้นเลขที่อะค่ะ อีกใบหนึ่งนะคะ ตัดออกมาแล้วก็เอาไปแปะกาวที่ใบนั้นค่ะ เพราะว่าคุณครูจะใช้ใบงานนั้นในการตรวจนะคะ
อันนี้คือหน้า
ตัดออกมาค่ะ ตัดโดยการเว้นขอบสีขาวนะเด็กๆ อย่าให้มันไปโดนที่เราระบายสีไว้นะ
ที่ทำไง
ตัดเว้นแบบนี้นะคะ เพราะเราจะเอามาแปะในใบงานของเรา
ยาก ผมชี้นี่แหละโคตรยาก คุณครูครับ
ครับ
หน้าจุกตาครับ
ครับ นี่เสร็จแล้วจากนั้นนะเราจะเอาไปแปะลงไปในใบงานของเรานะคะ โดยการทากาวที่บริเวณด้านหลังที่ไม่มีสีนะคะ แล้วเราก็จะ
ใบไหนอะภูฟ้า
แปะ ใบใบอีกใบหนึ่งที่คุณครูให้ผู้ปกครองเตรียมนะคะ ใบงานอ่านั่นแหละนี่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 ดูน้องทารานี่นี่นี่เดี๋ยวให้ดู ใบเนี้ยค่ะ artwork
ตัดหนู
เอาไปติดลงไปในใบ artwork ค่ะ
อยู่ตรงไหนวะ
แล้วก็ให้ผู้ปกครองเขียนมาด้วยนะคะ ว่าเด็กๆนะคะทำเป็นรูปอะไรค่ะ เขียนบันทึกคำพูดของเด็กๆลงไปด้วยนะคะ ว่าเด็กๆเล่าว่าทำอะไร ลงไปนะคะ อย่างน้องเฮเซลโจ๊กเกอร์กับแมลงสาบก็ผู้ปกครองก็เขียนว่าโจ๊กเกอร์กับแมลงสาบอย่างเงี้ยค่ะ
สลับ
เขียนคำพูดน้องลงไปให้คุณครูด้วยนะคะ
ตัดอีก ตรงนี้
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ใจเย็น
แล้วก็เก็บใบงานนี้นะคะ
ใจเย็น
รวบรวมมารอส่งร่วมกับใบงานอื่นๆนะคะ นี่นะน้องเขาเขาตัดเองเห็นไหมคะน้องทาราเขาตัดเอง แค่มีผู้ปกครองช่วยตึงกระดาษไว้เฉยๆแต่ว่าน้องเขาตัดเองนะคะ
นี้
เยี่ยมมาก
ตัดเลย
นี่ด้วยน้องนาดาวก็กำลังตัดเองอยู่นะคะ สวยมากค่ะ ค่อยๆตัดนะคะ ตัดออกมา
ตรงนี้ตรงนี้
ไม่ต้องรีบนะคะ
เอาแห้งก่อน
เด็กๆ คะใกล้เวลาจะเรียนของ Teacher Hope แล้ว เดี๋ยวเราเก็บอุปกรณ์ไปก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาตัดมาตัดทีหลังนะคะ ค่อยตัดทีหลังแล้วก็ค่อยเอาไปแปะลงไปในใบงานทีหลังนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องเรียนกับ Teacher แล้วนะคะ
ทำใหม่ก็ได้
เอาไปทิ้งตรงนู้นเลย
หรืออันนี้ก็ได้แล้วแต่หนู
ค่ะ เก็บอุปกรณ์ก่อนนะ
เออทำมันใหม่แล้วแปะดีกว่าแปะ
โอเค เก็บอุปกรณ์กันไปก่อน
ฟ้าลองให้ดู